สวัสดีครับ ผมนายฐานันดร อินคำ รหัสนักศึกษา 55191960117 คบวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อ 2.4 ปัจจัยสำคัญที่มีผลทำให้เกิดนวัตกรรมการศึกษา ปัจจัยที่ทำให้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษามีอยู่ 4 หัวข้อย่อยๆ ดังนี้นะครับ 1. นวัตกรรมทางการศึกษา ส่งผลใดต่อการจัดการศึกษา 2. นวัตกรรมเป็นปัจจัยสำคัญของการจัดการศึกษา 3. มูลเหตุสำคัญในการเกิดนวัตกรรมทางการศึกษา 4. ปัจจัยที่สำคัญที่มีอิทธิพลต่อทำให้เกิดนวัตกรรม ครับมาดูหัวข้อแรก นวัตกรรมทางการศึกษาส่งผลใดต่อการจัดการศึกษานะครับ มันจะมีอยู่ 6 หัวข้อย่อยๆนะครับ ก็คือ 1. เกิดวิธีการจัดการเรียนรู้ การเรียนการสอนด้วยระบบหรือวิธีการใหม่ๆ 2. จะเกิดรูปแบบเทคนิควิธีการสอนใหม่ ในแต่ละสารายวิชา ที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย 3. มีการพัฒนาสื่อประกอบการสอน หรือสื่อการสอนหลักใหม่ๆ เข้ามาใช้ในกระบวนการการเรียนการสอน 4. การใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาปรับใช้ในการเรียนการสอน ระบบทางไกลและการเรียนด้วยตนเอง 5. จะเกิดแนวคิดวิธีคิดในการออกแบบหลักสูตรสำหรับการเรียนรู้ด้วยวิธีใหม่ๆ 6. มีรูปแบบการจัดการด้านการวัดผลแบบใหม่นะครับ ก็มาดูหัวข้อที่ 2 นะครับ นวัตกรรมเป็นปัจจัยสำคัญของการจัดการศึกษา ปัจจัยมีผลมาจากปัจจัยดังต่อไปนี้นะครับ ดังที่สมพร ชมอุดได้กล่าวไว้ว่า 1. ปัจจัยมีนวัตกรรมเกิดขึ้นใหม่ๆ ปัจจุบันมีนวัตกรรมเกิดขึ้นใหม่ๆ ในการศึกษาการเรียนการสอน มีสื่อซึ่งผลิตออกมาอย่างไม่หยุดยั้ง 2. การเปลี่ยนแปลงวิธีการสอนแบบใหม่ๆ ซึ่งครูใช้กันอย่างกว้างขวางด้วยการเผยแพร่ทางโทรทัศน์ โดยผลิตรายการทางการเรียนรู้การสอนมาเป็นเกม 3. มีสื่อหลากหลายที่ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 4. การเปลี่ยนแปลงหลักสูตรเพื่อให้เข้ากับสภาวะการในปัจจุบัน 5. คนสนใจทางการศึกษาเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มพูนความรู้จากการศึกษานอกระบบ 6. ทรัพยากรเรียนรู้เพิ่มขึ้น กล่าวคือ มีการประดิษฐ์สื่อออกมาหลายๆรูปแบบ และยังมีนักวิชาการสาขาใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น 7. การวิจัยเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอน มีเพิ่มขึ้นทั้งในและนอกประเทศ 8. ความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนนอกระบบและโรงเรียนในระบบ ครับมาดูหัวข้อที่ 3 มูลเหตุสำคัญในการเกิดนวัตกรรมทางการศึกษา ครับ หัวข้อย่อยข้อที่ 1.1 เพื่อ นำนวัตกรรม มาใช้แก้ปัญหาในเรื่องการเรียนการสอน เช่น 1.1 ปัญหาเรื่องวิธีการสอน ปัญหาที่มักพบอยู่เสมอคือ ครูส่วนใหญ่ยังคงยึดรูปแบบการสอนแบบบรรยาย 1.2 ปัญหาด้านเนื้อหาวิชา บางวิชาเนื้อหามาก และบางวิชามีเนื้อหา เป็นนามธรรม ยากแก่การเข้าใจ จึงจำเป็นต้องนำเทคนิคการสอนและสื่อมาช่วย 1.3 ปัญหาเรื่องอุปกรณ์การสอน บางเนื้อหามีสื่อการสอนเป็นจำนวน น้อย ไม่เพียงพอต่อ การนำไปใช้ หัวข้อที่ 2 เพื่อ นำนวัตกรรมไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา โดยการนำสิ่งประดิษฐ์หรือแนวความคิด ในการเรียนการสอนนั้นเผยแพร่ไปสู่ครูอาจารย์ท่านอื่นๆด้วย นะครับ มาดู ข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่มี อิทธิพล อันมีผลทำให้เกิดนวัตกรรมนะครับ 1นะครับ แนวความคิดพื้นฐานในเรื่องความแตกต่างและ ระหว่างบุคคลนะครับ เช่น การเรียนไม่แบ่งชั้น แบบเรียนสำเร็จรูป เครื่องสอน การสอนเป็นคณะ การจัดโรงเรียนในโรงเรียน คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ 2. แนวความคิดพื้นฐานในเรื่องความคิด ความพร้อมนะครับ เช่น ศูนย์การเรียน การจัดโรงเรียนในโรงเรียน การปรับปรุง การสอน 3 ชั้น 3 นะครับ แนวความคิดพื้นฐานในเรื่องการใช้เวลาเพื่อการศึกษา เช่น การจัดตาราง สอนแบบยืดหยุ่น มหาวิทยาลัยเปิด แบบเรียนสำเร็จรูป การเรียนทางไปรษณีย์ 4. แนวความคิดพื้นฐานในเรื่องการขยายตัวทางวิชาการและอัตราการเพิ่ม ประชากร การขยายตัวทางวิชาการและการเปลี่ยนแปลงของสังคม เช่น มหาวิทยาลัยเปิด การเรียนทางวิทยุ การเรียนทางโทรทัศน์ การเรียนทางไปรษณีย์ แบบเรียนสำเร็จรูป ชุดการเรียน ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอในหัวข้อ 2.4 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ